大家好，欢迎你们来到汉语课。สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็จะมาเรียนคำศัพท์นะคะเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ในบทที่3เนาะ ชื่อเรื่องก็คือ我的家庭นะคะวอแปลว่าฉันนะคะวอแปลว่าฉันเตอะแปลว่าของ家庭แปลว่าครอบครัวนะคะ แปลจากข้างหลังไปนะคะก็จะเป็นครอบครัวของฉันนะคะ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ คำศัพท์คำที่หนึ่ง อ่านว่า ป้าปะนะคะอ่านว่าป้าปะ แปลว่าพ่อนะคะคำที่สอง มาม่า มาม่า แปลว่าแม่นะคะ เยเย่ เยเย่แปลว่าปู่นะคะ ไหนใน ไหนใน แปลว่าย่านะคะแล้วก็เจียเจีย เจียเจียก็คือพี่สาว เก้อเก๋อ เก้อเก๋อพี่ชายชูสุ ชูสุ คุณอานะคะอาอี อาอี แปลว่าป้านะคะหรือว่าน้าสาวนะคะ ไม่เหมย ไม่เหมยน้องสาวแล้วก็ตี้ติ ตี้ติแปลว่าน้องชายนะคะ ทีนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ให้เราสังเกต ตรงคำว่า มาม่านะคะ คำว่ามาม่าเนี่ยจะมีคำว่า จะมีตัวหนีอยู่ข้างหน้านะคะส่วนประกอบตัวหนี ตัวหนีตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็น สัญลักษณ์นะคะตัวหนีแปลว่าผู้หญิงนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นตัวนี้เป็นส่วนประกอบให้เราสามารถเดาคำศัพท์ได้ว่าเป็นเกี่ยวกับเพศหญิงนะคะ เป็นเกี่ยวกับเพศหญิง มาดูคำนี้คือมาม่าแปลว่าแม่ใช่ไหมคะแล้วก็มาดูคำนี้มีคำว่าหนีเหมือนกัน คำนี้ อ่านว่าไหนในก็แปลว่าคุณย่านะคะแล้วก็เจียเจีย พี่สาว อาอีมีคำนี้เข้ามาด้วยนะคะคุณป้าหรือว่าน้าสาวนะคะเม่ยเหมยน้องสาว ก็ล้วนแล้วแต่มีคำว่า หนีอยู่ข้างหน้าให้เราสามารถเดาคำศัพท์ได้ว่าเป็นเพศหญิงนะคะ ทีนี้มาดูต่อ ขออนุญาตลบก่อนนะคะทีนี้มาดูคำศัพท์ ก็จบไปแล้วนะคะ มาดูประโยคต่อนะคะเขาบอกว่า学习语法นะคะมาเรียนการใช้ไวยากรณ์นะคะ หรือการใช้ประโยคนะคะ มาดูคำที่หนึ่งเราซื้อเขียนอธิบายไว้ให้แล้วนะคะ เขาบอกว่าถ้าต้องการที่จะถามสมาชิกครอบครัวว่ามีกี่คนนะคะ ก็ให้ใส่ถามจำนวนนะคะ ให้ใส่คำว่าจีนะคะคำว่าจีแปลว่ากี่นะคะจีแปลว่ากี่เนาะเรามาดูรูปประโยค你的家你的家ก็คือบ้านของคุณหรือครอบครัวของคุณ有แปลว่ามีนะคะ有แปลว่ามี บ้านของคุณมีสมาชิกกี่คนนะคะคำว่าจีแปลว่ากี่ แล้วก็口人คำว่าโขเนี่ยเป็นลักษณะนามนะคะ ลักษณะนามของคนใช้เอาไว้ใช้เป็นคำถามนะคะโขเหรินจีโขเหรินนะคะเหรินแปลว่าคนนะคะ你的家บ้านของคุณ你的家บ้านของคุณ有几口人มีสมาชิกกี่คน ทีนี้เวลาที่เราจะตอบนะคะ ให้เราเปลี่ยนแค่ประธานนะคะ ง่ายๆ หลักการง่ายเปลี่ยนประธานและเปลี่ยนจากคำว่าจีเป็นจำนวนนะคะ เพราะว่าจีเป็นการถามจำนวน เราเปลี่ยนแค่ประธานและคำว่าจีเช่นมาดูตัวอย่างนะคะ บ้านฉันเนี่ยหรือบ้านของฉันเนี่ยมีสมาชิกอยู่3คนเราจะบอกว่ายังไง ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากหนีเขาถามว่าหนี的家有几口人เราก็เปลี่ยนเป็น我的家เปลี่ยนจากหนี的家เป็น我的家เปลี่ยนจากคุณเป็นฉัน บ้านของฉัน有มี เปลี่ยนจากคำว่าจีค่ะ เป็นสารก็คือจำนวนนะคะซานโขเหรินเปลี่ยนแค่2ตำแหน่งนะคะ เปลี่ยนแค่2ตำแหน่ง ก็คือเปลี่ยนคำว่าวอและก็คำว่าสารใช่ไหมคะ เปลี่ยนมาเป็นคำว่าวอและคำว่าสารเปลี่ยนแค่2ตำแหน่ง อันนี้คือวิธีการบอกจำนวนสมาชิกในครอบครัวเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะคำว่าเตอะเนี่ยคำว่าเตอะแปลว่าของคำว่าเตอะคำนี้แปลว่าของนะเราจะเปลี่ยนสีก่อนคำว่าเตอะ แปลว่าของอ่ะที่เราซื้อใส่สีเหลืองไว้นะคะ 的ตัวนี้เราสามารถละได้你的家บ้านของคุณ เราจะไม่ใส่的ก็ได้ เป็น你家ก็คือบ้านของคุณเหมือนกันนะคะ ไม่ใส่的ก็แปลว่าของเหมือนกันก็คือเราละ的นะคะละ的我家เลยก็ได้บ้านของฉัน หรือจะเปลี่ยนจากบ้านเป็นสมาชิกในครอบครัว ก็จะเป็นเช่นนะคะ เช่น你的爸爸พ่อของคุณนะคะ เปลี่ยนไม่ใส่的ละก็จะเป็น你爸爸ก็คือพ่อของคุณเหมือนกันนะคะ เพียงแค่เอา的ออกนะคะ ก็แปลว่าพ่อของคุณเหมือนกัน อันนี้คือนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูบทสนทนากันนะคะ บทสนทนาก็มีสองคนคุยกันนะคะ ก็คือหวางเฟยกับหมาลี่สองตัวนี้เป็นสองคำนี้เนี่ยเป็นชื่อคนนะคะ หวางเฟยก็คือหวางเฟยนะคะหมาลี่หมาลี่ก็คือคนเหมือนกันนะคะทีนี้มาดูต่อนะคะหวางเฟยก็บอกว่าหมาลี่你家有几口人นะคะ你家有对不起เดี๋ยว你家有บ้านของคุณมาดูที่ประโยคนี้นะคะ ประโยคนี้เขาเอา的คำว่า的ออกนะคะเขาละคำว่า的แต่ความหมายยังเหมือนเดิมนะคะ ยังแปลว่าบ้านของคุณเหมือนเดิมนะคะ เพียงแค่ให้ประโยคมันสั้นขึ้น你家有บ้านของคุณมีนะคะ มีไม่ใช่เราซื้อวงผิดนะคะ对不起ต้องเป็น你家ใช่ไหมคะ บ้านของคุณ有มี几口人สมาชิกกี่คน บ้านของคุณมีสมาชิกกี่คนนะคะ ทีนี้เวลาตอบก็เหมือนเดิมเหมือนที่เราเรียนรูปประโยคไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นคำตอบก็เปลี่ยนจากคำว่าหนีเป็นคำว่าหวอใช่ไหมคะ ประธาน เปลี่ยนจากคุณเป็นฉันวอเจียบ้านของฉันหรือครอบครัวของฉันเนี่ยโยก็คือมีนะคะคำว่าโยแปลว่ามีนะคะซื่อใส่จำนวนแทนคำว่าจีนะคะจีตัวนี้นะเราใส่จำนวนแทนลงไปเป็นซื่อสี่โคเรนนะคะ บ้านของฉันมีสมาชิก 4 คน ทีนี้ประโยคเราบอกต่อไปนะคะ เราสามารถบอกต่อว่า โย ว่ามีใครบ้างนะคะ โยแปลว่ามีใช่ไหมคะ เราก็ใส่คำว่าโยเพิ่มเข้าไป โยป้าปะ เราก็บอกเลยค่ะว่ามีพ่อ โยป้าปะ โยป้าปะ มาม่า เจียเจีย แล้วก็เหอหวอนะคะ โยแปลว่ามี ป้าปะคือพ่อ มาม่าแม่นะคะ เจียเจียพี่สาว และก็ฉัน คำว่าเหอนะคะคำว่าเหอแปลว่าและ ให้ใส่ไว้ก่อนที่จะพูดคนสุดท้ายเหมือนเราพูดภาษาไทยอะค่ะ เวลาที่เราแนะนำตัวและดิฉันคนสุดท้ายใช่ไหมคะ เราก็ใส่เป็นและนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ และฉันนะคะ แล้วเขาก็ถามต่อไปอีกว่าหนีเนอหนีเนอแปลว่าแล้วคุณล่ะคำว่าหนีแปลว่าคุณ เนอแปลว่าล่ะนะคะหนีเนอก็คือแล้วคุณล่ะก็คือเป็นการถามกลับคืนไปว่า แล้วบ้านของคุณล่ะ แล้วครอบครัวของคุณล่ะนะคะ ทีนี้เรามาดูคำตอบของ มาดูคำตอบของหวังเฟยนะคะหวังเฟยก็บอกว่า วิธีการตอบเขาตอบเหมือนเดิมเลยนะคะ เห็นไหมคะเขาตอบเหมือนเดิม หวังเฟยบอกว่าวอเจียบ้านของฉันโยบ้านของฉันมีลิ่วโขเหลินหวังเฟยก็ตอบเหมือนกันเลยแต่เปลี่ยนแค่จำนวนสมาชิกนะคะ คือคำว่าลิ่วลิ่วแปลว่า6นะคะ6 6บ้านของฉันเนี่ยมีสมาชิก6คนโยมีใครบ้างโยป้าป่ามาม่าเย่เย่ไหนนายตี้ติเหอเห็นไหมคะเหอหวอมีพ่อแม่ คุณปู่ คุณย่า น้องชาย แล้วก็ฉันนะคะ อันนี้คือวิธีการตอบนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดแบบฝึกหัดเลี่ยนสีเคอเหวินนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดให้เขียนพินอินนะคะ ให้เขียนคำอ่านพินอิน แล้วก็ให้ตรงกับคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะพินอินก็คือตัวที่เป็นใช้อ่านตัวอักษรจีนนะคะก็คือเป็นคล้ายๆกับตัวภาษาอังกฤษนะคะมาดูต่อคำที่หนึ่งนะคะ คือพ่อ พ่อคือคำว่าป้าปะเราก็ใส่คำว่า ป้าป่าลงไป ใส่พินอินคำว่า ป้าป่า นะคะ ป้าป่า คำที่สองน้องสาวนะคะน้องสาวก็จะเป็นเม่ยเหมย เม่ยเหมยมอบวกกับสระเอย มอเอยเมยใส่เสียงที่สี่นะคะ เม่ยใส่เสียงวรรณยุกต์ไว้ที่สระเดี่ยวที่มาก่อนนะคะ เม่ยเหมย ตัวข้างหลังเป็นเสียงสั้นและเบานะคะ ต่อไปแม่ก็คือมาหมาใช่ไหมคะมา หมามออามาใส่เสียงที่หนึ่งนะคะ มาหมา ฝึกสะกดคำไปด้วยเลยนะคะต่อไปพี่ชายก็จะเป็นเกอเกอใช่ไหมคะเกอก็คือตัว G บวกกับสระเออใส่เสียงที่หนึ่งเกอเกอ แล้วก็คุณปู่นะคะคุณปู่ก็คือเหย่เหย่นะคะเหย่เหย่ ใส่เสียงสองนะคะ เหย่เหย่ ป้าป่าพ่อเม่ยเหมยน้องสาวมาหมาแม่เกอเกอพี่ชายแล้วก็หยีหยีคุณปู่นะคะ ทีนี้เรามาดูต่อ ในแบบฝึกหัดที่2นะคะ ก็คือให้จับคู่นะคะให้จับคู่คำศัพท์ จับคู่คำศัพท์และความหมายให้ถูกต้องนะคะให้สัมพันธ์กัน อันที่หนึ่งคือคำว่าตี้ตินะคะตี้ติแปลว่าน้องชายนะคะเราก็โยงไปที่น้องชายเนาะ ต่อไป ก็จะเป็น เดี๋ยวเราซื้อ เปลี่ยนอุปกรณ์นิดนึง ตี้ติก็คือน้องชายนะคะ แล้วก็ไหนใน ไหนในเนี่ยแปลว่าคุณย่านะคะเราก็โยงไปที่คุณย่า แล้วก็ชูสุ ชูสุแปลว่าคุณอา แล้วก็คำว่าเกื้อเก๋อเกื้อเก๋อแปลว่าพี่ ชาย สุดท้ายคือคำว่าเจียเจียแปลว่าพี่สาวนะคะ ให้นักเรียนเช็คคำตอบของตัวเองว่าทำถูกต้องหรือเปล่านะคะ มีอีกหนึ่งแบบฝึกหัดนะคะเป็นแบบฝึกหัดที่3แบบฝึกหัดที่3นะคะให้เติมประโยคให้สมบูรณ์นะคะ พร้อมแปลความหมายให้ถูกต้องนะคะมาดูประโยคที่1เราซื้อเว้นไว้ให้แปลนะคะ ประโยคที่1เนี่ย ให้เติมเองนะคะ ให้ฝึกเติมเองนะคะ你家有几口人แปลว่าอะไร เราก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปนะคะ你家有ก็คือบ้านของคุณมีสมาชิกกี่คนนะคะ ใส่ลงไป ต่อไปข้อ B ก็ตอบว่า我家有จุดๆ口人มาดูที่คำแปลที่เราซื้อกำหนดให้นะคะ คือ 4 คนนะคะ เราก็ใส่คำว่า4ลงไปก็คือซื่อนะคะ ใส่คำว่าซื่อลงไป我家有四口人นะคะ อันนี้ให้ใส่พินอินนะคะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นพินอิน บ้านของฉันมีสมาชิก 4 คนทีนี้มีใครบ้างโยป้าป่าเติมตรงนี้มาเติมตรงนี้ก่อน ป้าป่าให้ใส่พินอินลงไปนะคะ ช่องนี้ ต่อไปช่องที่2เขากำหนดพินอินมาให้คำว่ามาหมาเราใส่ตัวจีนลงไป แล้วก็คำที่3เขาไม่ได้กำหนดอะไรมาให้เลย แต่ว่าเรามาดูที่ความหมายนะคะ เขาบอกว่ามีพ่อแม่พี่ชายและฉัน เพราะฉะนั้นขาดคำว่าพี่ชาย เราใส่คำว่าเก้อเกอะเก้อเกอะลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็มาดูข้อที่2ข้อที่2ก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าให้เราใส่จำนวนสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะ ทดลองใส่สมาชิกครอบครัวของเราดูซิว่าถามยังไงตอบยังไงและมีใครบ้างนะคะ มาดูข้อที่1 A ก็ถามว่านีจุดๆเหรินแปลว่าบ้านของคุณมีสมาชิกกี่คน เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ประโยคเพิ่มเติมไปว่า你家有几口人ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่พินอินคำว่า你家有几口人บ้านของคุณมีสมาชิกกี่คนB ก็ตอบว่าวอเขากำหนดมาให้ว่าวอและเขาก็แปลมาให้ว่าบ้านของฉันมีสมาชิกจุดๆๆคนนั่นหมายความว่าให้เราใส่สมาชิกจำนวนสมาชิกในครอบครัวของเราลงไป ถ้ามี3คนเราก็ใส่คำว่าซันนะคะ ประโยคนี้ก็จะบอกว่า我家有三口人นะคะ ใส่พินอินให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่เลข3ลงไปตรงนี้นะคะ มี3คนโยมีใครบ้าง มีโยสมมติว่ามีพ่อนะคะ เราก็ใส่คำว่าป้าป่าตัวจีนนะคะ มาหมานะคะ ตัวจีน เหอหวอไม่ต้องใส่เพราะกำหนดมาให้แล้ว เราก็ใส่แค่ป้าป่ากับมาหมาพินอินเราก็ใส่ว่าป้าป่าแล้วก็มาหมาแค่นั้นนะคะ แล้วก็แปล สุดท้ายคือแปลว่าบ้านของฉันมีอันนี้แปลแล้ว เราก็แปลว่ามีแปลจากประโยคนี้นะคะ มีพ่อแม่และฉันนะคะ อันนี้คือ แบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึกทำนะคะ แล้วก็ส่งที่กลุ่มไลน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ส่งให้นักเรียนส่งงานลงกลุ่มได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนสงสัย หรือ ยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถทักหา เราซื้อหรือทักถามเราซื้อในกลุ่มได้เลยนะคะ หรือนักเรียนสามารถ ดูวิดีโอซ้ำ อีกก็ได้นะคะ จนกว่านักเรียนจะเข้าใจและเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบให้ทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ อีกหนึ่งรอบนะคะ สำหรับวันนี้ก็ 谢谢你们นะคะ再见再见นะคะ ไว้เจอกันใหม่